One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ครับพาดหัวข่าววันนี้ชัดแล้วตัดทิ้ง 6 กลุ่มไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอน ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังโดยคุณลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้พูดถึงการพิจารณาคัดเลือกผู้ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็เร่งทยอยโอนเงินให้ทุกวันนะครับโดยแน่นอนว่าจะมีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ชัดเจนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือ 6 กลุ่มนะครับที่จะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอน ทั้ง 6 กลุ่มหลักๆนะครับก็ประกอบด้วย 1. ผู้ที่อายุไม่ถึง 18 ปี 2. ผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆนะครับหรือว่าเป็นผู้ที่ว่างงานมาก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วนะครับก็คือไม่เกี่ยวกับปัญหาโควิด -19 3. ก็คือกลุ่มข้าราชการหรือว่าข้าราชการบำนาญนะครับ 4 คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะครับที่ให้ความคุ้มครองสำหรับท่านที่ทำงานในสถานประกอบการโรงงานหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับตรงนี้ประกันสังคมมาตรา 33 คุ้มครองอยู่ยกเว้นผู้ที่ยังเข้าประกันสังคมมาตรา 33 ยังไม่ถึง 6 เดือน 5 ก็คือกลุ่มเกษตรกรรายใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ภาครัฐก็จะมีมาตรการในการช่วยเหลือเพิ่มเติมออกมาในระยะต่อไป และกลุ่มที่ 6 นะครับก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งแม้ว่าบางคนนั้นอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าตามหลักเกณฑ์แล้วท่านไม่ได้ทำงานเป็นประกอบอาชีพหลักนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าท่านเป็นนักศึกษาจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้ครับซึ่งทั้ง 6 กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นี้นะครับทางกระทรวงการคลังจะมีการส่งข้อความ SMS ไปแจ้งทุกคนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้มีการลงทะเบียนไว้ และทุกคนก็สามารถมาตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ได้ว่าทำไมท่านถึงไม่ผ่านเกณฑ์ครับ ในส่วนของท่านที่เป็นผู้สูงอายุนะครับหากว่าท่านเป็นข้าราชการบำนาญไม่ได้แน่นอนหรือว่าท่านเป็นผู้ว่างงานนะครับท่านก็ไม่ได้แน่นอนนะครับคนที่จะได้ก็คือท่านเป็นผู้สูงอายุและมีการประกอบอาชีพทั้งอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพรับจ้างหรือว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับเป็นแรงงานต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของมาตรา 33 ประกันสังคม และได้รับผลกระทบด้านรายได้โดยตรงจากปัญหาโควิด -19 ท่านถึงจะได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทตรงนี้ครับ ในส่วนของคนที่ก้ำกึ่งนะครับทางกระทรวงการคลังก็จะมีการขอให้ท่านส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อยืนยันตัวตนให้ชัดเจนว่าท่านเป็นผู้ประกอบอาชีพนี้จริงตามที่ลงทะเบียนไว้และได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับซึ่งทางคลังก็จะพิจารณาอย่างละเอียด ถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจอีกนะครับทางคลังนั้นจะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ เพื่อมาตรวจสอบที่ร้านค้าหรือว่าที่บ้านของท่านนะครับเพื่อยืนยันให้ชัดเจนว่าท่านเป็นผู้เดือดร้อนจริงและให้ข้อมูลตรงกับที่ลงทะเบียนไว้จริงนะครับก็จะได้รับการอนุมัติแล้วก็โอนเงิน 5,000 บาทให้กับท่านในวันต่อๆไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็เชื่อว่าจะสามารถตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่มาลงทะเบียนนะครับ คร่าวๆเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยภายในช่วงก่อนวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับแล้วก็จะมีการ ทยอยโอนเงินให้กับแต่ละท่านอย่างต่อเนื่องทุกวันต่อไปครับส่วนท่านที่อกหักนะครับไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้ทางภาครัฐยืนยันว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมอีกหลายๆมาตรการเพื่อมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนให้ครบทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกพื้นที่มากที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลจากมติชนนะครับวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ชัด
Do you want to know? Well, I